ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Skr Tv กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่คนเดิมเพิ่มเติมความน่ารักของคนดูนั่นเองนะครับไงบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่านะครับผมก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มีของเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะนำเสนอของใหม่ทั้งหมดให้ดูกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วนะครับผมก็เออกดไลค์พี่คนละหนึ่งไลค์ก็แล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะสำหรับดวงใจเล็กๆของพี่นะครับผมให้มันเป็นใจฟูบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมก็ของเยอะแยะมากมายครับในสลับกระเป๋าใน รูนบล็อก ในเครื่องหมุนอะไรนี่ครับแล้วก็นี่ครับสลับกระเป๋านะครับก็จะมีของประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ามันมีมากกว่านี้นะครับไปดูกันได้นะครับสำหรับสงครามคุกกี้นะครับพี่จะอธิบายให้ฟังนะให้ฟังให้ดีนะครับเป็นรายละเอียดนะครับผมโอเคแบบละเอียดเลยก็คือเราสามารถไปซื้อได้นะครับของเนี่ยสามชิ้นเนี่ยที่ร้านค้านับจำวันนะผมไปซื้อได้เราจะเลือกเราอยากเป็นอันไหนเราก็ซื้อสมมติพี่อยากเป็นแตงโมพี่ก็ซื้อแตงโมนะครับแล้วก็ให้คุกกี้คนอื่นด้วยแต่ว่าเราต้องใส่แตงโมด้วยคะแนนเราจะขึ้นนะถ้าเราไม่ใส่เราก็ไม่ได้นะครับโอเคเอาพี่จะซื้อนี่นะครับซื้อก่อนนะครับซื้อมา แล้วก็เราต้องสวมใส่ด้วยนะครับสวมใส่ แตงโมของเรานะครับแล้วก็เอาเวลาเราจะเอาคุกกี้ใครเราต้องใส่แตงโมนี้นะครับเพราะมันจะเป็นแต้มนะครับผมยิ่งแบบให้เยอะแบบทีมเราก็ได้เยอะนะผมทีมเราแล้วแต่ว่าฝั่งเราจะซื้ออะไรกันอะไรประมาณนี้นะผมแต่ว่าพี่ขอซื้อแตงโมนะพี่ชอบแตงโมและชอบกินแตงโมด้วยนะครับผมว่าเอ่อทุกคนจะอยู่ฝั่งพี่กันนะครับผมไปซื้อกันได้นะครับแตงโมสำหรับใครที่ชอบกีวีก็ซื้อกีวีได้นะครับแล้วก็ใครชอบสับปะรดก็ไปซื้อสับปะรดก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะผมโอเคก็ซื้อนะสี่ร้อยเองนะครับราคาเท่ากันหมดเลยแล้วก็สำหรับกระเป๋าหรือว่ารูนบล็อกนั่นเองนะครับผมก็ได้มีของข้อประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะครับสักยี่สิบกล่องนะผมโอเคจัดไปนะครับผมเริ่มแล้วนะครับผมความเกลือของเราเริ่มกลับมาแล้วครับทุกคนเห็นไหมฮะความเกลือนะครับไม่ได้เล่นประมาณสี่เอ้ยสองเดือนนะครับก็ความเกลือยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะโอ้ได้หน้ากากมาหนึ่งสามดาวคุ้มไหมวะเนี่ยโอเค ก็ใช้ได้นะครับผมนี่เหลือนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มพลังแป๊บนึงโอเคเป็นสิบแล้วนะครับผมได้แล้วครับ ได้แล้วได้เกลือแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้ามันมาช้าๆแบบนี้นะครับน่าจะได้เกลือมากกว่านะครับผมโอเค ใช้ได้นะทุกคน เกลือนะครับใช้ได้เลยนะผมเหลือเจ็ดกล่องนะผมโอเคใช้ได้นะนี่มาแล้วครับกางเกงลายสก๊อตของเรานะผมหวังว่าจะได้สี่ดาวสักชิ้นนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมเป็นกำลังใจด้วย โอเคครับได้เฉยเลยนะครับผมก็ดีใจนะครับผม ยี่สิบกล่องได้สี่ดาวชิ้นเดียวโหน่าภูมิใจจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูนะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผมนี่เดี๋ยวขอหมุนตัวทีนึงโอเคได้หน้ากากมันนึงนะครับหน้ากากสามดาวนั่นเองนะครับผมใครที่ได้มากกว่านี้นะครับผมช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไปด้วยแต่ว่าช่วงนี้คนดวงดีกันเยอะนะครับผมพี่ว่าน่าจะได้กันเลยครับแล้วก็นี่หน้ากากนะแบบหน้ากากหลากสีของเรานะผมได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ใส่แล้วมันมีพลังยังไงก็ไม่รู้นะครับผมถือว่าเซ็กซี่นะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมีของเล็กน้อยๆเท่านี้นะครับร้านจำวันก็ไม่ได้เอาของเข้ามาใหม่นะครับมีแค่รูนบล็อกและก็เอ่อสงครามคุกกี้อะไรอย่างนี้นะครับผมเข้ามารีไซเคิลอะไรนี้นะครับผมไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่ไปแวะดูเครื่องหมุนก่อนจะกลับก็แล้วกันนะครับผมว่ามันมีอะไรดีหรือเปล่านะครับหวังว่าทุกคนจะเออพอใจกับคลิปนี้นะครับผมใครดูจนถึงตอนนี้ฝากกดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ด้วยกันแล้วกันนะครับโอเคก็ เครื่องหมุนก็มันจะมีประมาณนี้นะผมไปจัดการกันได้เดี๋ยวพี่จะจัดได้ให้กันแล้วกันนะครับจัดแบบหมุน